แล้วไม่มีสมาชิกทั้งหมดเท่าไหร่ ทั้งอำเภอใช่ไหม
สมาคมนี้มัน
มีค่าใช้จ่าย
ชีวิต แล้วก็ได้รับเงินบ้างไม่ได้รับเงินบ้างรับเงินไม่ครบบ้างอะไรเนี่ย ทางอัยการท่านก็บอกว่าเป็นเรื่องทางแพ่ง ครับ
อันนี้ถามนิดนึงว่าจากกรณีสมาคมเนี่ยก่อตั้งมา 4 ปี สมาชิก 7,000 คนนั่นแสดงว่าต้องมีความมั่นคงในทางธนาคารเงิน แต่มาล้มเพียงเพราะเงินหายไป3 ล้านมันไม่น่าจะเป็นคำตอบ
ก็ ถ้าพูดถึง <coughs> ผมก็ไม่ได้ดูรายละเอียดนะเพราะไม่ได้มีหน้าที่เข้าไปตรวจสอบดูแต่พูดถึงว่าถ้าสมาชิกหลักพันเนี่ยเงินหมุนเวียนมันจะต้องเป็นหลักสิบหลักร้อยล้านใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นก็ฟังดูว่าเขาเท่าที่สอบถามก็คือเขาหมุนเงินอะว่าพอเงินมาก็จ่ายออกไปจ่ายออกไป
แต่ก็มีการเขียนล่วงหน้านะคะ
ใช่ก็ อันนี้เป็น น่าจะเป็นหน้าที่
สอบและควบคุมให้เป็นไปตามพระราชบัญญัตินะครับหรือ2นะครับสั่งให้กรรมการหรือเจ้าหน้าที่ของ สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์นะครับแสดงบัญชีและเอกสาร
คุณก็นายกสมาคมก็มาอธิบายนะครับว่าเงินแต่ละปีใช้จ่ายคนตายเท่าไหร่เก็บไว้เท่าไหร่อันนี้ไม่มีเลยตั้งแต่ตั้งมา เหมาจ่ายกันอย่างเดียว500กี่ศพ100ศพ3ศพมันก็500 500อย่างนี้ผมบอกว่ามันไม่ยุติธรรมสำหรับคนตายที่คนอยู่ นะครับผมอยากเรียกร้องว่าพวกเราเนี่ยรวมตัวกันเพื่อให้ทางรัฐเนี่ยหน่วยงานของรัฐมารับผิดชอบขอให้พวกเราด้วยนะครับขอฝาก ถึงท่านนายอำเภอถึงผู้ว่าราชการจังหวัดส่งเสียงดังๆครับเพื่อให้รัฐให้หน่วยงานของทางราชการมารองรับความทุกข์ยากของเราด้วยครับขอขอบคุณครับ
ฝากถึงผู้ว่าเลยค่ะพี่ฝากถึงผู้ว่าเลย
ครับท่านผู้ว่าครับ ขอฝากความทุกข์ยากของพี่น้อง ชาวภารกิจสงเคราะห์สูงเนินเลยนะครับขอให้ท่านผู้ว่าได้นำเรื่องนี้ไปสู่รัฐบาลโดยเร็วนะครับคนจำนวน 7,000 คนไม่ใช่น้อยนะครับท่านครับขอขอบคุณครับ
ผู้ใหญ่อยู่บ้าน
หรือมาวันหลังก็ได้
ไม่เป็นไรหรอกค่ะอยู่ข้างกัน
ท่านผู้กำกับครับประชาชนสามารถมาแจ้งความได้เลยใช่ไหมครับ
ก็แจ้งเป็นหลักฐานเอา ว่าเรา เป็นสมาชิกเราส่งไปอย่างนู้นอย่างนี้เป็นหลักฐานไว้เวลาถึงเวลาเขาดำเนินการไงเราก็ อย่างน้อยก็มีหลักฐานอันนี้ติดตัวไว้
ท่านครับสำหรับประชาชนประมาณ 5,000 เนี่ยการรองรับการแจ้งความเอาไงดีครับท่านกำหนดไหม
ก็ขอให้ทยอยกันมาแล้วกัน
ครับ
นะเพราะว่าพนักงานก็มีเท่าที่มีแต่ว่าก็พยายามทำเต็มที่
ครับผมนะครับสภ.สูงเนินก็ยินดีนะครับประชาชนก็สงสัยนะครับในการแจ้งความมาแจ้งความกันเลยนะครับเป็นหลักฐาน
48ถ้าส่งมาแล้ว ปีหนึ่งประมาณกี่พัน
จำไม่ได้แรกๆไม่เท่าไหร่